พวกเรา GROOVE RIDERS ครับ พวกเราก็ยังงงกันอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าจริงๆบอกว่าทำไมมันถึงได้ห่างหายกันไปได้นานขนาดนี้ คือจริงๆเราจัดคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเราชื่อ Last Call for ที อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้ว นั่นคือคอนเสิร์ตสุดท้ายที่เราเล่นกัน หลังจากนั้นเนี่ยวงเราต่างเราก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานกัน พี่ก้อไปออกอัลบั้มเดี่ยวคนแรก พี่กั้งออกอัลบั้มเดี่ยวคนที่สอง ผมออกอัลบั้มเดี่ยวคนที่สาม หลังจากนั้นสี่ปี ก็คือจริงๆใจเราเองทุกๆคนเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าวงเราจะจะแยกกันเลย แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรแล้วพวกเราเองก็ยังคุยกันอยู่ว่าเออทำไมวงอยู่ดีวงเราถึงแยกกันทำงานหมดเลย ซึ่งจริงๆบอกว่าในชุดอัลบั้มเดี่ยวของพี่ก้อก็ยังมีพี่สองคนไปร่วมร่วมทำงานด้วย ชุดเดี่ยวของผมก็ก็มีก็มีพี่ๆร่วมทำงานกันหมด ชุดพี่กั้งผมก็ไปร้องให้เพลงหนึ่งใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเราก็ยังทำงานกันอยู่ แต่อยู่ดีๆเนี่ยพอภาระหน้าที่ของเดี่ยวของแต่ละคนเนี่ยมันมีมากขึ้น มันก็ค่อยๆไม่ค่อยได้เจอกันค่อยๆเฟดลงไปเรื่อยๆจนจนเมื่อมาเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย สี่ห้า ปีที่แล้วก่อนจะโควิดเนี่ยคือทาง GROOVE RIDERS อะสมาชิกสามท่านได้มาคุยกับผมว่าจะชวนมาทำเพลงด้วยกันหรือว่าจะมาทัวร์ด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมกำลังจะ launch ตัวอัลบั้มเดี่ยวผม แล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของผมเองที่ Impact Arena เหมือนกัน แล้วก็ก็เลยตอนนั้นก็เลยบอกว่าตอนนั้นยังไม่พร้อมขอทำภารกิจเดี่ยวตรงนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน แล้วมันก็ห่างหายไป สี่ถึงห้า ปี จนวันหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสได้มากินข้าวกับพี่ก้อ พอมาทานข้าวกันปุ๊บก็ก็เลยคุยกันเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมา ปรากฏว่าก็ตกลงปรงใจที่จะทำด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
เกิดในวงกินข้าว
ใช่ครับ ซึ่งมากินข้าวกับพี่ก้อสองคนเท่านั้นเองด้วย แล้วก็แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้ที่ที่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลานี้ครับ
พอเริ่มกันไหม
ผมตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เราไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แค่เฉพาะพวกเราด้วยนะฮะ มันสำหรับแฟนเพลงด้วย
แฟนเพลงตื่นเต้นมาก
ใช่ เพราะว่าตัว teaser ที่เราปล่อยไปอันแรก ซึ่งเป็นรูปถ่ายเราสี่คนเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ แล้วก็เขียนว่า GROOVE RIDERS is back ใช่ไหมฮะเอ่อรูปนั้นเป็นรูปที่ผมว่าสนั่นสนั่นโซเชียลเลย คนแชร์ออร์แกนิกกันเต็มไปหมด
ใช่เลย
มีเป็นเป็นแชร์ออร์แกนิกของผมที่เยอะที่สุดของของโซเชียลมีเดียผมเลย แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาผมว่าเยอะมากๆ ไม่รู้กี่ร้อยคอมเมนต์ ซึ่งบอกว่าตัวเราเองเราก็ตื่นเต้น แฟนเพลงเองก็ตื่นเต้น ไม่คิดว่า moment แบบนี้มันจะกลับมาเกิดขึ้นไม่อีก
ก็ ยี่สิบห้า ปีนะครับ พอ พอพวกเราแยก แยกกันแล้วเนี่ย ทุกคนจะถามเสมอเลย เมื่อไหร่ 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 เมื่อไหร่ที เจอใครก็ถามว่าเสียดายจังเลย เพลงยังเพราะอยู่เลย ยังฟังกันได้อยู่เลยแบบเพลงมันเดินทางของมันไปตลอด โดยที่ <laughs> เดินทางไม่หยุดเลยไปร้านไหนผับไหนงานแต่งงานนู่นงานนี่จะได้ยินเพลงของ Groove Riders อยู่ตลอดเราก็นั่ง เออ หวังว่าหวังว่าในใจนะครับหวังว่าสักวันคงอาจจะมีมีวันนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะครับ
ครับมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะฮะ ที่พวกเราสี่คนได้กลับมารวมตัวกัน แล้วก็ อยาก ที่จะบรรเลงดนตรีที่พวกเรารัก ทุกเพลงเพื่อให้ทุกคนได้มีความสุข แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราด้วยครับผม
ก็จริงๆตอนที่เราปล่อย teaser อันแรกอ่ะผมก็ยังจำได้เลยว่าวันนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นมากว่าเอปล่อยไปแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พอกระแสมันออกมาถล่มทลายขนาดนี้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมาในช่วงตอนตอน Groove Rider เนี่ยเราทำประมาณปี สองพัน ถึงประมาณ สองพันแปด มั้งครับใช้เวลาประมาณ แปด ปีเท่านั้นเองออกอัลบั้ม สอง อัลบั้มบวกกับอัลบั้ม Remix อีกอัลบั้มหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรแต่ว่าผมคิดว่าในช่วง แปด ปีนั้นมันเป็นช่วงที่เราทำผลงานที่มัน มัน transcend เวลาคือ ยี่สิบห้า ปีให้หลังแล้วคนก็ยังฟังเพลงเหล่านั้นอยู่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นโมเมนต์ที่มีค่านะแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เรากลับมารวมกันได้อีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบเจ็ด ปีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำคอนเสิร์ตนี้ให้มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแล้วอยากจะตอบแทนแฟนเพลงทุกๆคนที่ ยังรอเรา <laughs> รอเรามา สิบเจ็ด ปีนะครับผมคิดว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เราตั้งใจจะมอบให้เหมือนกับเป็นของขวัญชิ้นโบแดงชิ้นหนึ่งให้กับแฟนเพลงของเราด้วย
<laughs> เพราะว่าผมว่าตลอด ยี่สิบห้า ปีเราเป็นวงเดียวที่ keep direction นี้แล้วไม่เคยเปลี่ยน นะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ มันก็มีแค่พวกเราวงเดียวที่เรายังตั้งใจทำแบบนี้อยู่ อย่างไม่เคยเปลี่ยนใจ คือจริงๆ ส่วนตัวผมเป็นคนฟังเพลงทุกทุกแนวนะฮะ หมอลันยันโอเปร่าฟังได้หมดทุกๆอย่าง ดนตรีร็อกก็ชอบ ดนตรีแจ๊สก็ชอบ ดนตรีบลูส์ก็ชอบ ดนตรีพ็อปก็ชอบ คือส่วนตัวบอกว่าถ้าถามผมผมชอบดนตรีแนวไหน ผมชอบดนตรีแนวเพราะ
คือแนวเพลงดิสโก้ฟังก์ที่เราทำเนี่ยมันสิ่งหนึ่งที่เรา เอ่อ มีความรู้สึกกับมันมาตลอดก็คือแนวเพลงนี้เวลาที่ได้ยินเวลาที่เราเล่นเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยากับร่างกายของมนุษย์เราตลอดเลยคือมันมันมันฟังอยู่อย่างนี้ไม่ได้อะมันต้อง มันต้องไปอ่ะใช่ไหมมันจะมีปฏิกิริยากับร่างกายของเรากับ
อันนี้ไม่เป็นไร
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ต้องตอบด้วยเสียงตอบด้วยร่างกายแทนนะฮะ
อันนั้นเป็นโรคนะ ดนตรี Groove Rider เนี่ยมันเป็นดนตรีที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างปฏิกิริยาปฏิกิริยากับร่างกายและจิตใจของคนฟังนะครับ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจและอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
ผมตอบไปแล้วนะครับ
มันคือ มันคือทุกสิ่งแหละครับ การเคลื่อนไหวอย่างนี้มันทุกสิ่งแหละครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วเพลงช้าก็จะมีความหมายที่บาดลึกลึกซึ้งน้ำตาร่วงโหยหาท้อแท้
อืม
หวั่นไหว
โอ้โห
ส่วนเพลงเร็วก็นะฮะสนุกสนุกครับฟังมันคือจังหวะที่ในเนื้อในด้านของทฤษฎีแล้วเนี่ยมันคืออะไรที่มันต้องเป็นอะไรที่มันเข้ากันเหมือนน้ำเลยฮะนะแบบเข้ากันเป็นกลมกลมกันเลยนะฮะระหว่างเบสกลองกีตาร์กับเครื่องเป่าและเครื่อง
เครื่องสาย
ดนตรีเครื่องสายต่างๆมันจะกลมกลืนกันไปหมดซึ่งมันต้องมีเกิดการดีไซน์มันอันดับแรกก่อนแล้วมันคือเสน่ห์ของมันเวลาเล่นอยู่บนเวทีแล้วมันจะรู้สึกสนุกมาก
แล้วก็เป็นหนังเรื่องเดียวกันนะ
นะฮะนะใช่ครับ
ใช่
มันก็จะเป็นดนตรีที่กลมเกลียวกันครับ แม้แต่เพลงเร็วก็จะมีบีทที่ชัดเจนที่เราจะขยับตามท่วงท่า แม้แต่จังหวะมีเดียมอย่างเพลงหยุดหรืออะไร ก็โยกไปตามบีททั่วไปอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เพลงซึ้งเพลงรักที่เพิ่งผ่าน
ก็มันก็ กรูฟอ่ะใช่ฮะ
ผ่านพ้นไปก็ต้องเป็นต้องให้น้ำตรงน้ำตาไหลออกมาเลยครับผม
จริงๆเพราะว่าอย่างบอกบอกว่าเราเราก็เป็นวงที่มีเพลงจังหวะกลางเยอะแล้วก็เป็นเพลงที่ถือว่าเป็นเพลงที่ที่ดังที่สุดของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นอ่าหยุดนะครับเธอทั้งนั้นใช่ไหมครับก็เป็นแค่เธอก็พอสามเพลงกลางของเราในสองชุดเนี่ยในสามชุดด้วยจริงๆแล้วใช่ไหมฮะมันเป็นเพลงที่ถึงทุกวันนี้มันก็ยังทำงานอยู่อ่ามันเป็นเพลงที่เราจะพูดถึงอ่าเพลงรักในแง่อบอุ่นแล้วมันก็จะอยู่ในเพลงงานแต่งงานของคนทุกๆครั้งที่ผมไปเจอคนที่มีความรักเขาจะขอเพลงเหล่านี้สามเพลงนี้ไม่เคยพลาดใช่ครับใช่คือจริงๆบอกว่าเพลงอกหักเนี่ยอยู่ในชีวิตเพื่อนผมเยอะมากจากรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปผมยังจำภาพนั้นได้อยู่เลยว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยปัจจุบันมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วนะฮะตอนนั้นเขาเขาเขาโดนผู้หญิงทิ้งแล้วเขามานั่งดูคอนเสิร์ตผมซึ่งจริงๆพวกเพื่อนๆก็พาเฮโลกันมาเพราะว่าคอนเสิร์ตของพวกเราเนี่ยแฟนเพลงเราประมาณผมมองว่าเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคือผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีด้วย <laughs> ก็ว่าเรามีเพลงรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปเพลงนี้เคยนั่งตรงนี้อยู่ในผับเนี่ยมันคือเพลงที่ถูกดีไซน์ที่เขียนมาว่านั่งอยู่ในผับแล้วทุกๆคนมันก็จะมีเสียงจอแจแค่ไหนแต่คนนี้มันอยู่ในโซนของตัวเอง in the zone อยู่คนเดียวแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ร้องไห้ออกมาใช่ไหมฮะเพื่อนผมคนนั้นพอฟังเพลงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเขาน้ำตาเขาไหลแต่เขาอยู่ไกลนะแล้วก็อยู่กับเพื่อนๆหัวเราะกันเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆหัวเราะเขาบ้าง <laughs> ทำไมมันโดนขนาดนี้วะ <laughs> คือเขาพูดอย่างนี้ออกมาผมก็บอกโอ้โห คือลงจากเวทีทุกคนก็รอเขาหมดว่าเนี่ยเมื่อกี้นั่งร้องไห้อยู่ซึ่งปกติเป็นคนที่เก่ามาก ชกต่อยกับทุกคนตลอดเวลานั้นเป็นนักเรียนอยู่นะฮะ ก็บอกว่าเพลงเรามันมันมันเข้าไปหาเขาได้ขนาดนั้นเนี่ย บางครั้งผมร้องเพลงอยู่บนเวทีไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่หรือ festival ต่างๆเนี่ย เวลาร้องรักที่เพิ่งผ่านพ้นไปรักไม่ได้เนี่ยผมจะมักเห็นคนยืนร้องไห้อยู่ ซึ่งซึ่งบอกว่า เราเรารู้สึก เขาเรียกว่าเราก็เจ็บปวดแทนเขาเพราะว่าทุกๆครั้งที่ร้องเพลงหรือว่าสื่อสารเล่นดนตรีออกมาบนเวทีทุกคนมาจาก soul ตัวเองทั้งนั้นคือเราจะไม่สามารถสื่อสารได้ถ้าเราไม่รู้สึกออกมาจากใจเราเองแล้วเราเห็นว่าเพลงมันไปเอฟเฟกต์เขาขนาดนั้นได้เนี่ย หนึ่งคือ เราก็เสียใจแทนเขาแต่เราก็รู้สึก มีไปปลอบเยอะมีไปปลอบเยอะก็ลงไปกอดเลยฮะก็มีบ่อยครั้งที่เป็นอย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่บางทีถ้าอยู่ที่สูงเราลงไปไม่ได้เนี่ย ก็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 จะไม่ได้ลงไปปลอบเขาแต่สุดท้ายเขาก็จะ happy ด้วยเพลงหยุดของเรา ใช่คือมันคือแฟนเพลงเลยครับมันคือแฟนเพลงเท่านั้นเลยที่ทำให้ทุกๆอย่างมันไม่เหมือนเดิม คือต่อให้เราเล่นเพลงเดิมแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนเดิมเพราะว่า นักดนตรีเราจังหวะนั้นมันอาจจะเร็วขึ้นช้าลง วิธีการโซโล่ก็ไม่เหมือนเดิมวิธีการร้องของผม phrasing ของการปล่อยเสียงของการท่อนต่างๆที่จะปรับว่าเราควรจะร้องช้าร้องเร็วมันก็ไม่เคยเหมือนเดิมแต่สำคัญที่สุดตัวแปรสำคัญที่สุดอยู่ที่แฟนเพลง แฟนเพลงทำให้เราไม่เคยเบื่อเพลงของเราต่อให้ร้องมาแล้วเป็นหมื่นรอบอย่างเพลงหยุด <laughs> ใช่ไหมฮะ อย่างเธอทั้งนั้นก็ร้องมาเยอะแยะมากมายรักไม่ได้ร้องมาเยอะแยะมากมายเพลงเกือบของผมในอัลบั้มโซโล่ของผมเองก็ มันอยู่ที่แฟนเพลงทุกๆอย่าง input ที่ให้มาผมอะมันคืออยู่ที่แฟนเพลงล้วนๆเลยเวลาแฟนเพลงโอ้โหเขาให้เรามาพลังอันนั้นน่ะ ถ้าคุณยืนอยู่บนเวทีเป็นคนที่รับโดยตรงจากคนดูเนี่ยมันโอ้โหมันมหาศาลมากๆแล้วก็มันก็เป็นกำลังใจในการที่ทำให้เรา perform ต่อไปได้อย่างสมบูรณ์แบบ
มันก็ เพราะว่าเรามีเพลงก็เพลงที่ดีนะครับผมว่า เพลงหลายๆเพลงก็เป็นเพลงชาติงานแต่งงานที่เราเห็นกันอยู่ว่า ทุกงานแต่งงานจะต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ก็ใช่ด้วยฮะ เราก็เราก็ภูมิใจนะฮะที่เพลงของพวกเราเนี่ยได้ไป ไปอยู่ในผู้ฟัง ในหูของผู้ฟังแล้วก็ผู้ฟังก็แบบว่า ตอบกลับรับกลับมาให้พวกเราด้วยครับผม
ก็เห็นเห็นบ่อยครับเห็นบ่อยถึงแม้เราเล่นอยู่ก็เห็นคน ร้องไห้กับเพลงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นึกในใจก็เออสมควรแล้วนะ <laughs> ไม่นะครับล้อเล่น ชีวิตก็เป็นอย่างนี้นะน้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็
อืม รสชาติของชีวิต
นะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ รักไม่ได้ก็ไม่ต้องรักครับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆในในอ่าเชิญ
จริงๆจริงๆบอกว่าขอเสริมนิดนึงด้วยมันมันมันไม่ใช่แค่เพลงเพลง เศร้าอย่างเดียว
อืม
คืออย่างเพลงหยุดที่มาดพูดขึ้นมาเรื่องเป็นเพลงชาติแต่งงานเนี่ยคือผมมั่นใจเลยว่าเป็นเพลงที่ถูกเปิดในงานแต่งงานเยอะที่สุด
หยุดชีวิต หยุดกับคนนี้หากแม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน
หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ
ผู้ชายขอผู้หญิงแต่งงานมากที่สุด เพราะเขาจะมีมักจะมีคนเดินมาบอกผมว่าพี่ครับผมใช้เพลงนี้แต่งขอเมียแต่งงาน ผมใช้เพลงนี้ขอแฟนแต่งงาน เพลงพี่อยู่ในชีวิตผมตอนนี้เพลงรักไม่ได้อยู่ในชีวิตผมตอนอายุผมเท่านี้ตอนผมอยู่มหาลัยผมฟังรักที่ผมผ่านผมไปแล้วผมก็โดนแบบนั้นคือเรารู้สึกดีใจมากๆที่ที่เพลงเราอยู่ในช่วงชีวิตของพวกเขาแล้วเราเราโตมาด้วยกันในวันนี้มันเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า ไอ้ครั้งนี้ที่เราจะกลับมารวมกันอีกครั้งนึงเนี่ยไม่สามารถทำให้เขาไม่มีความสุขไม่ได้ ต้องให้เขาทุกวินาทีทุกวินาทีต้องมีแต่ของดีให้ ต้องให้ของที่ดีที่สุดที่เราทำได้เลย สุดฝีมือ ดีมากเลยรู้สึกดีมากเลยฮะเพราะว่าคนที่มันโตมาด้วยกันแล้วมันได้เห็นพัฒนาการของแต่ละคนด้วยเนี่ยมันรู้สึกชื่นใจว่าเฮ้ยวันนี้เขาก็มีชีวิตที่ดีเขามีครอบครัวที่ดี คนที่ไม่ได้เจอกันบางคนนานๆมาเจอกันทีผมดีใจมากผมล่าสุดเพิ่งได้เจอกับน้องคนหนึ่งซึ่งเขาไปอยู่ที่เยอรมันแล้วนะครับเขาจะบินกลับมา สองสาม ปีครั้ง mission ของเขาคือมาดูผมเล่น เขาจะบินมาอย่างนี้ทุกครั้งแล้วจะมีของฝากมาให้แล้วตอนนี้เขาก็ผมว่าเขา plan เขา plan ซื้อตั๋วแล้วที่จะบินกลับจากเยอรมันเพื่อมาคือเขาแต่งงานกับคนเยอรมันแล้วก็อยู่ที่เยอรมันเลย มีหลายๆคนจากอเมริกาก็จะบินกลับมา หลายๆคนอยู่อังกฤษก็จะบินกลับมาซึ่งมัน มันชื่นใจอะฮะถ้าได้ได้เจอกับกับคนเก่าๆคนที่โตมาด้วยกัน เอ่อเหมือนเพื่อนเก่าที่จากกันไปนานๆสิบปีมาเจอแล้วมันชื่นใจมากคือ
ปัจจุบันก็ต้องเรียกว่าแฟนดอม
แฟนดอมแฟนดอม โอเคนี่
จริงๆแฟนเพลงของพวกเราตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็ยัง รู้จักยังติดต่อกันอยู่นะครับ คือเป็นเหมือนกับพี่น้องกันแล้ว หลายคนมากนะเกินสิบคนน่ะ
อืม
หลายคนก็ยังบางทีเราก็ยังนัดกินข้าวกันเจอกันอยู่ ยังมีเต็มไปหมดเลย ใช่ครับ เจอกันตามเดินผ่านกันตามอะไรเงี้ย
ภรรยาคุณรู้ไหมคุณไปกินข้าวกับแฟนเพลง
ผมภรรยาผมไปด้วย
<laughs> ภรรยาผมก็ไปด้วย
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เจอกันอย่างนี้ตลอดจนคือมันมีความผูกพันกันมาก
ใช่
มันมากจนกลายเป็นเหมือนพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<laughs>
มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ใช่พูดถูก พูดถูกแม้แต่ภรรยาเราเองเราก็รักแฟนเพลงเราเหมือนกันเพราะเขาน่ารัก แล้วเขาก็มีแต่ความรักความหวังดีให้เราเราก็มีแต่ความรักความหวังดีให้เขา มีหลายคนแล้วล่าสุดมีคนหนึ่งส่งตอนแรกเขาส่งรูปแขนเข้ามาก่อนเขียนว่าบุรินทร์แต่ผมก็มองไปเป็นแขนผู้ชาย <laughs> ผมก็ตกใจ ก็เลยเขาก็ส่ง message ดี เอ็ม มาหาผม ผมก็บอกว่าสักชื่อผมเลยเหรอครับ บอกว่าไม่ใช่แค่สักพี่ ผมตั้งชื่อลูกผมว่าชื่อบุรินทร์เลยครับพี่ มีมีหลายคนที่ได้ตั้งชื่อลูกว่าบุรินทร์แต่ตอนแรกที่เริ่มกลัวแล้วมันเป็นผู้ชายสักชื่อผมลงไป เขาบอกว่าชื่อลูกผมครับโอเค เลยคลี่คลายครับ
ถ้าไม่ชอบขึ้นมาทำไง
ถ้าชอบก็
เสียว
ไม่ทราบเหมือนกันครับก็กลัวอยู่เหมือนกัน ครับก็ อย่างแรกเลยขอบพระคุณ ทุกๆความรักทุกๆหัวใจที่มอบให้กับพวกเราทุกๆคนทั้งสี่คนนี้นะครับ ตลอดมาไม่เวลาไม่ว่าเวลามันจะผ่านมานานแค่ไหน มิตรภาพที่เรามีให้กันมันก็ยังเหมือนเดิม ขอบคุณน้องๆที่มาดูตั้งแต่เป็นเด็กมัธยม ปัจจุบันก็โตขึ้นแล้ว ขอบคุณน้องๆที่เพิ่งเคยมาฟังเพลงของเรา โดยการแนะนำจากผู้ใหญ่ หรือว่าน้องอาจจะไปค้นหามาเอง ก็เลยอยากจะบอกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วที่จะไม่มีโมเมนต์แบบนี้ ครั้งนี้มันกลับมาแล้วครับ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ Impact Arena Ultra V Presents Groove Rider Return of the Groove Concert นะครับ ตอนนี้นี่คือคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดจากพวกเรา พลาดครั้งนี้อาจจะไม่ได้ดูอีกแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและก็หวังว่าจะได้เจอกันที่ Impact Arena ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ